ทำบุญทำทานให้คนตาบอดด้วยค่ะ
สมัยนี้หาคนดีๆยากจริง
ทำบุญทำทานกับคนตาบอดด้วยนะคะ ทำบุญทำทานหน่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ ทำบุญทำทานให้คนตาบอดด้วยค่ะ คุณคะ คุณ
คุณนี่มันยายหัวขโมยที่แกล้งตาบอดนี่
เมื่อกี้คุณเห็นเหรอคะ คือว่า
คุณไปไกลเลยนะครับไม่อย่างนั้นผมแจ้งความจริงด้วย
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณไม่ใช่อย่างที่คุณเห็นค่ะ
ทำไมจะไม่ใช่ครับเมื่อกี้ผมเห็นกับตาแล้วคุณขโมยของคนอื่นนะ
นี่คุณดูให้ดีๆสิคะ คุณจำได้ไหมคะว่าเนี่ยของใคร
เฮ้ย นี่มันมือถือกับกระเป๋าตังค์ผมนี่ รถไปอยู่ที่นั่นได้ไงครับผมคิดว่าผมลืมไว้ที่รถซะอีก
ไม่ใช่ค่ะ คุณอะโดนไอ้ผู้ชายคนเมื่อกี้มันขโมยกระเป๋าตังค์กับโทรศัพท์ของคุณไป ฉันก็เลยขโมยมาคืนคุณนี่แหละค่ะ ทำไงดีวะ แจ้งตำรวจตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วด้วยอะ นึกออกแล้ว ทำบุญทำทานให้คนตาบอดด้วยนะคะ
ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง ผมขอโทษนะครับที่เข้าใจผิดอะ
ไม่ต้องขอโทษฉันหรอกค่ะ300ค่ะ
ฮะ
ก็เมื่อกี้ฉันเสียสละเงินตัวเองอะเอาใส่ขันแกล้งเป็นคนตาบอด แล้วไอ้ผู้ชายคนนั้นอะมันก็เอาเงิน300ของฉันไปอะค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ผมให้คุณ1,000ครับ ตอบแทนที่คุณช่วยผมไว้ด้วย
ไม่เอาค่ะ ฉันเอาแค่300ฉันไม่ใช่คนเห็นแก่เงินขนาดนั้นนะคะคุณ
อะไรกันครับคุณ ผมให้คุณ1,000แต่คุณจะเอาแค่300เนี่ยนะครับ
ใช่ ฉันไม่อยากติดหนี้บุญคุณใคร เอามา300ก็พอแล้ว ฉันจะไปทำงานต่อ
ครับ นี่ครับ300
แค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณนะคะ ฉันขอตัวไปทำงานก่อน
เดี๋ยวก่อนนะครับ คุณทำงานอะไรเหรอครับ
ฉันก็ทำงานกวาดขยะอยู่แถวนี้แหละค่ะ ถ้างั้นฉันไปทำงานต่อนะคะ ฉันโดดงานมานานแล้ว
อะไรของเขาวะ เฮ้ย นั่นมันไอหัวขโมยคนนั้นนี่หว่า
<laughs> วันนี้ถึงจะยังไม่ได้งานแต่ก็ถือว่าคุ้มค่า <laughs> เฮ้ย ในกระเป๋าไอ้รูปหล่อเป็นเงินเท่าไหร่วะ เฮ้ย กระเป๋าตังค์อะ โถ่เอ้ยไปหล่นหายตอนไหนวะเนี่ย โอ้โห อุตส่าห์ขโมยมาได้ แต่หายหมดทั้งโทรศัพท์ทั้งกระเป๋าตังค์ โอ้ เหลืออยู่200 กว่าบาท โอ้จะคุ้มไหมเนี่ย ไอ้มดน้อยไอ้มด สะเพร่าจริงเลย โอ้ย งานก็ยังหาไม่ได้ อุตส่าห์ไปขโมยกระเป๋าตังค์กับโทรศัพท์ได้ก็มาหายซะอีก โอ้ย ฟ้าดินลงโทษอะไรขนาดนี้เนี่ยไอ้มด เฮ้ยคุณ
ตกใจอะไรขนาดนั้นครับ นี่ผมมาดีครับ
มาดี หมายความว่าไงครับ ไม่ได้มาจับผมเหรอ
จับเรื่องอะไรครับ
ถามแบบนี้ หรือว่ามันยังไม่รู้วะ <laughs> ไม่ทราบว่าคุณมีอะไรหรือเปล่าครับ
มีสิครับ พอดีผมกำลังหาคนไปทำงานด้วยอยู่นะครับ แล้วเห็นคุณแต่งตัวถือกระเป๋าเอกสารเนี่ยเหมือนกำลังหางานอยู่ ผมก็เลยว่าจะชวนคุณไปทำงานด้วยนะครับ คุณสนใจหรือเปล่าล่ะครับ
อ๋อสนใจครับสนใจครับผมสนใจครับไม่ทราบว่าทำงานตำแหน่งอะไรเหรอครับ
ตำแหน่งสูงเลยเหรอครับ คุณสนใจใช่ไหมครับ
ตำแหน่งสูง สนใจครับสนใจเลยพอดีผมว่างงานอยู่พอดีครับอยากได้งานด้วย ผมสามารถเริ่มงานพรุ่งนี้ได้เลยนะครับ
ถ้าอย่างนั้น พรุ่งนี้ คุณไปเจอผมที่นี่นะครับ
ได้ครับขอบคุณมากนะครับ นี่มันอะไรกันครับคุณ ไหนคุณบอกให้ผมทำงานตำแหน่งสูงไง
นี่ยังสูงไม่พออีกเหรอครับ หรือว่าคุณจะต้องไปเป็นช่างซ่อมหลังคา จะได้สูงขึ้นไปอีกครับ
ไม่ใช่ ที่คุณบอกให้ผมทำตำแหน่งสูงๆอ่ะผมนึกว่า คุณให้ผมเป็นผู้จัดการหรือเป็นผู้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ คุณให้ผมมาทาสีตึกเนี่ยเหรอ
จะเป็นผู้จัดการเนี่ยมันก็ต้องมีบททดสอบสิครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณทาสีเสร็จแล้วเนี่ยค่อยมาคุยเรื่องตำแหน่งกันนะครับ
ก็ได้วะ ช่วงนี้ตกงานอยู่ ทำก่อนแล้วกัน ก็ได้ครับ
โอเคครับ
เอ้า ยังไม่จุ่มสีนี่หว่า โอ้ย เอาเรื่อง
เสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้วครับ เป็นไงครับฝีมือผมนี่ใช้ได้เลยใช่ไหม
ครับใช้ได้เลยครับ งั้นถ้าคุณทาสีเสร็จแล้วเนี่ยก็เชิญกลับได้เลยครับ
ขอบคุณครับเฮ้ย ไม่ใช่สิคุณ ผมเข้าใจว่า หลังจากผมทาสีตึกเสร็จเนี่ยเราจะมาคุยเรื่องตำแหน่งงานผมไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่นะครับ
อ้าวเฮ้ย นี่หมายความว่าไงอ่ะ คุณให้ผมทาสีตึกทั้งตึก แล้วจะอยู่จะไล่กลับดื้อๆเนี่ยนะ นี่คุณหลอกผมทาสีฟรีๆนี่
ใช่ครับผมแค่ให้คุณมาทาสีเฉยๆไม่ได้บอกว่าจะจ้างคุณทำงานนะครับ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาถ้างั้นคุณจ่ายค่าจ้างผมเลย ผมทาสีทั้งวันน่ะผมต้องได้ค่าแรง
ถ้างั้น คุณก็เลือกเอานะครับ ว่าจะทำงานชดใช้เงินที่คุณขโมยเขา300 บาท หรือว่าจะให้ผมจ่ายค่าจ้างคุณ แลกกับการที่ผมแจ้งตำรวจจับคุณข้อหาขโมยทรัพย์สินคนอื่น
นี่อย่าบอกนะว่า คุณรู้เหรอครับว่าผมเป็นคนขโมยมือถือกับกระเป๋าตังค์คุณไป
นี่ใช่ไหมครับ
เฮ้ย เป็นไปได้ไงอ่ะอยู่นี่ได้ไงวะเนี่ย
คุณจำขอทานตาบอดที่คุณขโมยเงินเธอไป300ได้ไหมครับ เธอคนนั้นแหละครับที่เป็นคนขโมยกระเป๋าตังค์กับมือถือจากคุณมาคืนผม
อ๋อ นี่อย่าบอกนะว่า เขาไม่ได้ตาบอดอ่ะ โถ่ไอ้มด ถูกหลอกจนได้
เอาไงครับ จะทาสีให้ผมฟรีแลกกับเงินที่คุณขโมยไปหรือว่าจะเอาค่าจ้างแล้วก็ไปรับผิดในคุกครับ
อ๋อ <laughs> ผมขอโทษนะครับ <laughs> ผมไม่เอาค่าจ้างนะครับผมทาให้ฟรีทั้งตึกเลยครับแต่ว่าผมขอร้องนะครับคุณอย่าแจ้งตำรวจจับผมเลยนะผมตกงานนะครับผมมีความจำเป็นเลยต้องทำอย่างนี้คุณ ให้โอกาสผมนะครับ
ไหนๆคุณก็ทาสีออฟฟิศผมเสร็จแล้วเนี่ย ผมไม่เอาผิดคุณก็ได้ครับแต่คุณต้องสัญญานะครับว่าต่อไปคุณจะไม่ทำแบบนี้อีก
ครับ ผมสัญญาด้วยเกียรติของลูกเสือเลยครับผมจะไม่ทำอย่างนี้อีกครับ ผมสัญญาครับอย่าเอาผิดผมเลยนะครับ
ถ้าคุณสัญญาแล้วเนี่ยอย่าให้ผมเห็นคุณทำแบบนี้อีกเป็นครั้งที่สองนะครับไม่งั้นคุณจะไม่มีโอกาสแก้ตัวแน่ เชิญกลับได้แล้วครับ
ครับผมขอบคุณครับ <laughs> นึกว่าต้องติดคุกซะแล้ว <laughs> งั้นผมขอบคุณมากนะครับผมขอตัวกลับก่อนนะครับสวัสดีครับ
คุณ
ยินดีที่ได้เจอกันอีกนะครับ
คุณมาหาฉันทำไมอะคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
มีครับ นี่เป็นใบสมัครงานพนักงานของบริษัทผมครับ
แล้วเอามาให้ฉันทำไมอะคะ
ผมอยากตอบแทนคุณนะครับ ด้วยการมอบโอกาสให้คุณได้ทำงานดีๆ ผมเช็คประวัติคุณมาแล้วนะครับ เห็นว่าคุณจบปริญญาตรีเนี่ย แต่ทำไมคุณถึงมากวาดขยะแบบนี้ล่ะครับ
นี่คุณแอบไปเช็คประวัติฉันมาเหรอคะ
ขอโทษนะครับ พอดีผมอยากรู้ว่าคุณเป็นใครมาจากไหนนะครับ ว่าแต่คุณจบปริญญาตรีเนี่ยทำไมถึงมากวาดขยะแบบนี้ล่ะครับ
เฮ้ยคุณงานสมัยเนี้ยมันหาง่ายซะเมื่อไหร่ล่ะใช่ว่าจบปตรีมาแล้วจะมีงานดีๆทำ ฉันน่ะ ไม่เลือกงานหรอกงานอะไรที่ทำแล้วได้เงินน่ะฉันก็ทำหมดแหละเพราะว่าฉันมีครอบครัวต้องรับผิดชอบอะ
ถ้างั้นมาทำงานกับผมไหมครับ ผมให้เงินเดือนคุณ2 เท่า มากกว่างานกวาดขยะที่คุณทำอยู่ซะอีก
จริงเหรอคะ ทั้งชีวิตเนี่ยฉันไม่เคยเจอเจ้าของบริษัทมาชวนฉันไปทำงานด้วยตัวเองแบบนี้เลยนะคะเนี่ย
เพราะว่าคุณเป็นคนซื่อสัตย์ไงครับ แล้วก็ไม่โลภมาก คุณควรได้รับโอกาสดีๆนะครับ พรุ่งนี้เจอกันนะครับ
ขอบคุณนะคะพรุ่งนี้เจอกันค่ะ เอ้ย ฉันมีงานทำแล้ว